ยังได้หมากม่วงพอจะอึดอยู่มากระทินนะต้นนะ
เด้ในตู้เย็น ในตู้เย็น
สบายดีพี่
คิดถึงบ่ฮะ
นะเบิดแล้ว
น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สิกินยานะบ่
พี่น้อง ดาราดังที่ในตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อืม แต่คนพี่น้อง
ลงมาเลดน้ำเจดำฟาด
แม่
อุ้ยสิปีมีละเถื่อพี่น้องเอ้ย
เหาะหรือบ่
สบายดีพี่น้องฟ้าตั้งแต่แล้วอันดำหน้าฮะก็เห็นอันนางลงมาใกล้อีก
มาใส่ มาใส่นะน้อง ใส่ อากาศร้อนเนาะ
จังนางมือยังดอกมือนี่
อืม
คือว่าวันซินกับฮากวิท
บวง แม่
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าในรายการคนดังนะพี่น้องไพ่ก็อยากถ่ายพี่น้องเอ้ยน้องเอิญก็อยากถ่ายคือกันพี่น้องคนดัง จะน่าสีดราม่าเพราะว่าดราม่าใส่น้องเอิญอีกแล้วอ้าว
ฮะ อืม
เฮ้ย
แม่เขากับพ่อพี่น้อง
<laughs>
อย่างวะ
เออ
มาให้บ่
มันเนี่ยตัวกินนำ
เอาเอาให้ยากินหน่อยลูก
มา
ให้ยาจอยกินแซ่น้ำนะ
มา อ่าพี่น้องนู่นพี่น้องมา
โอ้ยโอ้ยบ่เห็นกันแต่เฮิงน้ำก็จนขี้ถี่
มา
เออเออ
พี่น้อง
บ่เห็นกันแต่เฮิงน้ำก็จนขี้ถี่บ่ให้ยากินบาดนี้
เอามาอาสิมาอาสิใครหายเร็ว
ไปยัง ไปยัง มา
ไปให้ลุงใครไปลูก
กินยังจะว่าอิ่มนะเฮ้ย
มากันมา กินสมคามตมนาการพี่น้องไปหาเห็ดสัตว์บ่ได้
เออ ไพ่จะอยู่ในเทิงนะ
ตัวหัวหน้าใครหน่อยนะ พี่อยากลงมา
โอ้ย
อืม
หายเจ้ามันหายข่อย
<laughs>
เดือดนะยังกลัว
แม่ต้นกินนะ
มันใหญ่
ประมาณคนแม่โอ้ยสะนะ คือโซ่บ่
เอ้ยมันก็ลงกันแหละเฮ้ย
คือโซ่บ่
แม่ซีกับซีอันเดียวขนาดทั้งล่างก็ยังคือกันแบบว่าผ้าแผลเลยนะหากแต่ว่ามันสูงกว่าแม่มัน
มันสิเป็นหยัง อ้าวแม่กับลูกแท้
ปานเหือสั่นออกเลย
แม่มันพะเตี้ย
แต่แต่เออเตือ มาเถิงนะครับ
น้องเนี่ยบ่เห็นกันพาแต่ดำหน้าเละ
มาพี่มาดิ่นอยู่พี่ มา
ตัวดำไปใส่ตัวดำเป็นใหญ่ไปใส่
โดนตากแม่เพิ่น
ตาย
มาดิ่นอยู่พี่
อ้าว เป็นสีตัวนี้
เมษา
อีก็กู้
เออ
เอาแม่เพิ่นหอมนี่
ไหม
เจ็ดสอง
ปิดพัดลมหนังยางมาพี่ มาพี่บ้านนี้
เฮ้เฮ้ไป
ไม่กันเหรอ
มา
ดาราดาราดังอยู่ในตอนนี้ก็คือสาวจอยพี่น้อง เจดำก็คือสิตกกระป๋องอะไรแต่ตะกี้รู้
เปิดแล้วมาเปิด
ดังก็หมู่ก็คือเจดำ
นี่
กว้างนะแป๊ะแต่เนาะเนาะ
ดังได้มันก็ดับได้
นี่นี่
ดังได้มันก็ดับได้ <laughs> เฮ้ย
นะเฮ้ย
ตัวอยากดับอยู่เฮ้ย
แม่ งั้นดับคือกันพี่น้องไปอยู่เฉยๆนะอืม
อย่าเล่นได้ลูกอย่าเล่นได้
มาสเด้อ ห้อยมันมาเธอเลยพี่น้อง
ชีวิตคนมันก็เปลี่ยนไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นเฮ้ยเนาะ
แม่นะ
ตามเขาพูดไปซื้อเขาพูด เสียยาจอยตาม
เนี่ย
ตามเขาพูด
แทน
ผม
อืม
ไปเพื่อนเอาตัว
ขี้ลาย
แม่ซื้อ
ปีนี้เขางานปีนะ
อยู่ใช่
งัวเอ้ยสิไปก็ไปถึงงัวสองโมงแล้วได้งัว
แม่เป็นไร
บ่ได้ไปหันบ่ได้ไปหันเพิ่นบ่ได้ไป
เพื่อนแม่ใหญ่บ่มีบ่
อย่า
เงื่อนไม่ใหญ่นะมีอยู่ขปุ่นแห้งนั่น
ลูกเบิ่งหลีกดู
ไปส่วนเอา
เด็กบ่พาเมื่อบ้านแน่ว่าสิ
พามือเอารถแนวสิ
เด็ก
ไป
เด้นะ
ได้ที่ให้อาดังไพ่ค่ะ
ตาฮอนอานะน้องแทน
นี่
ปิ่นมาพัดลมนะปิ่นมาพี่
ซองหมัดเด้อ
ต้องมาเก้าพัน
หมัดละเท่าไหร่
เสียงหู
มาละสิบพัน
มัดละ
เจ็บบ่
คันมัดละหาพันเอามัดเดียว มีบ่ว่าแตะเก่าคือมัดละช่องมัดหาพันเนาะเฮือนไม่ใหญ่เนาะ
ซองหมัดหาพัน
อ้าวเขาว่าเขาซื้อตลาดนะ
หามบักหามคือเฮ้ย เดี๋ยวนี้คือขาวเถอะเฮ้ย ใส่ครีมยังเฮ้ย
ถ้าพรไปหน่อย
ไม่ทาพรเลย
หาซองหมัดหาพันนะเอาซอง
พอหากันกี่
<laughs> กาลิเจนะ
อืม ถ้าคลิปไข่มุกได้ เช้ามือลาคลิปกินโอ้ยตาย
ไปไปไปอาลูกดังไพ่
เออไปห้องเออมาแล้ว
เอาไปน้ำต้น
ไอ้มือก็ไปไปไปน้ำหมอ
เดี๋ยวเสียขี่ซาเล้ง
ขี่มันก็จับแน่นขนาดเอารถไถเฮายังบ่ได้จับเด้อ
อืม
ยืนจับมาจนเหาะ
อืม
ไปกุ๊กเลยก็ไป
จับแน่นคืออีหยังนี่
โอ้ยคุณทาอันอันสีขาวนี่
เออ สนับสนุน
แอบสีขาวนี่
เออกับหาสิพัน
คู่หนึ่งแม่วางคู่หนึ่ง
ต้นข้าวต้นข้าวทักกลางคืนต้นเรื่องทักกลางเว้น
นี่ตัวขาวเขาทาเป็นเวน
อืมเดินไปท่าท่าตัวเหลืองอืมกลางคืนท่า ทานนวดกัน
เขา
หอมนะ
บ่แม่นมึงผสมนำบ่จากซิวจึงขึ้นนะ
อืม
มึงทางผสมบ่เฮ้ย
ถ้าตัวข้าวก่อนก็มาทาตัวเหลืองก่อน ตีตีให้มันขาวตอนนั่ง
เฮ้ยจ้อยโตจักปีเลย
โอ้
โอ้ย หามเงย
ต้นทาก็ได้เดินตื้อ
มือเกิดนะนางบ่ฮู้นางฮู้จักแต่มือตาย
แม่
มันว่า
มือตายนะนางฮู้จัก
ฮอดเลยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ประมาณ
กลัว กลัว
อืม
เออมึงเป็นอะไรกัน
คูณกับเป็นน้องคอยอืมเบอร์น่ะอ้าย
มึงคือบอกมือ
เป็นคูณเป็นอ้ายคูณ
มันสิเหยียบสามเลย
ข้าวสี่ห้าปีเลยพี่น้อง
แต่ว่าหนาวยังอ่อนเนาะ
อันนี้นำก็คุณให้ ขอบคุณนะ
เออเรื่องเที่ยงหน้าเนี่ยว่าเพิ่งพา
ไป
เออจะขายเอาอันน่ะให้ร้านน่ะเด้อเรือน่ะเด้อ
โออิชิ โออิชิมันกินบ่
ทำพอดีกันแล้วแล้วมาแต่งนะ แม่ครบลูกพอดี เนี่ย
มันหลงกันมันมาหากันหึงเฮ้ย
แม่เลย
คือเตงห้องโตโตเห็นมาไก่เตงมือหนังห้องมากินแกงแม่กินเลยเฮ้ย
อืมท่านกับแกท่านกับแกท่านกับแกอืม
แกงแต่ยังขนาดต้ม
เอ้าผู้ได้ได้ลูกอัน เขาอันป่าอันนี้ได้ลูกบอก
ใคร
อืม
ใครลูก
เมียบอกกู
เมียกลุง
เมียบอกกู
ผู้ไปเอาบรรณวะนะบ่จัก
เฮ้ยได้ลูกเลย
โอ้เขาก็เอากันแต่เขาได้ปีเลย
ปีละสามเสีย
ไปมันเป็นไงไป
ไปดังไฟ
การมา
สิหายหาจอยสู้ซีมือ
บ่ได้กินฟรีมือ
อืม
ซะจ่อยแต่เฮิงเลยพี่น้อง
ซีมือโตกหลุมจัก
ก็ว่านั่งบ่มาใกล้มาทัด
อืม
เจ้าแม่นเจ้าเดือนบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาโปดโป
โอ้แต่ดำหน้าผมแล้ว
ให้ลงมาใกล้ก็บ่ลงมา
บ่ว่าบ่คือมากขมือขมือหาแล้ว
พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮาสิบ่แซดหานางเด้แต่ว่าเฮาบ่ไปหานางซื่อๆ
หางนั่งนะมีแต่นั่งบ่ว่า
เฮาก็ให้ อือให้นางลงมาหานางก็ว่าคันสิว่าเฮาเว้าเฮาก็บ่ได้ว่าเอาพี่น้องบ่เชื่อก็ถามนางเอง
คือนั่นก็ คือนั่นก็ว่างคือสัญญามาเล่นคืออะไรเนี่ยอืม
อืม จังได๋สิว่าน้องเอิ้นดราม่าบ่ได้ดราม่าพี่น้องก็แชทหาเพิ่นว่าให้เพิ่นลงมาแต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้าลงมาเนาะเฮ้ยตะกี้เนาะ
อืม แม่
บ่ว่างเสียหน้ามีแต่บ่ว่าง
อืม
คันเฮาสิ
พอพ่อเข้ามา
คันเฮาสิขึ้นไปหานางก็พี่น้อง เห็นว่าในนี่ก็อายเป็นพี่น้องกลายไปยามใดในเฮือนนางนะปุ้ย
ว่าใช่ไปเนาะให้ให้กระทำการเออ
บ่ได้อึดคน
ตามทหารยังกูไปยินทาง
แม่ นะฮะได้ได้เออ
<laughs>
มาพี่แม่แม่เขาเพื่อนพี่เอองานแดงๆไปพี่นังกับแม่น้องดำห้องสาวคนนะเออแวะกินน้ำบ่
จากห้องภายเนาะห้องมาพี่มาพี่ เออคนหลกายทางอยู่
อืม
จากห้องไผ
เนี่ย อืมก็นั่น ก็ ก็เคยมาเนาะ
ห้องน้ำก็ได้แล้วบ่เฮ้ย
โอ้ยมันหัว
เอออิหยังคือว่าหัว
น้ำ
ไผเฮ็ดนะ
ก็จะตกมา
บ่แม่น ตอกเล็กตะปูและเล็กตะปูเที่ยวแต่สอดบ่จักมันจักหัว
เออแต่ฉันเริ่มซีใหม่ละ
ตะปูบ่ถือขา
หัว
อืม
บ่ถือขาตะปูถือ
หัวบ่ บ่สองข้าง
แม่คือแบบเขายา
โอ้ยจะยาเฮือนใหญ่ก็ยังหัวคือเก่า
เอาเข้ามายาให้เธอเลยเฮือนใหญ่น่ะ
โอ้ยสองเถื่อได้สัญญา
หังยังหัวอยู่
ว่าปวดแค่ข้างนั่น ปวดหยาก็ได้ฮะ
บ่เฮ้ย หังยังหัวอยู่
เออ คนต้องแห้งนะมีใหญ่นะเนี่ยปะ
โอ้ของเองน่ะพอตองแห้งมันยังหัวในลบชุดเลย
เฮ้ย
เออ
คันแนวนั้นน่ะตัวติดเพดานบ่ได้ดอกเฮือนโตนะคันตัวอยากติดก็
นั่นแหละ ให้เสียก็เสียของของนอนนะชุดนอนนั่นแหละ
ของเธอนอนบ่ได้หัว
หัวสามหัวพุ่น
<laughs>
ถ้าจะตีแค่ดานะจะตีอย่างเดียวเออ ไอ้เงินสีท่าสีใส่
ตี ตีนมันก็หัว
ฮะ
ตีนมันสิอยู่
ถ้ามีเงินสิซื้อออกบดนะเออ ซื้อออกบดมีเงินนะมันหัวนะ
ได้สิหูเฮ้ยก็หูแล้วเนาะมันย่อยเนาะ
บ่ออกบดซื้อใหม่ตัวมันหัวจะไว้ พี่ไว้มันขาเมื่อใจขาขึ้นไปตอนนี้
นั่งเว้าลมกันพี่น้องบ่ได้เห็นเจจอยแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายเรื่องไร้สาระหน่อยๆหนึ่งพี่น้อง
มาเห็นล่างแล้วหนาค้าเพิ่นเวินเนาะ
อืม
มาเห็นบัดนี้พะว่าหน้าขาวเปิ้นเวิน
แต่ว่าเงินเดือนยังบ่ได้เลยครับประกอบเมื่อวาน
อืม เฮ้ยมึงใช้ยากกับกูได้ว่าเงินเดือนมึงออกนะ
ยังบ่ทันได้ออกนะพี่น้องนะเออ
เออ เงินเดือนมึงออกมึงต้องเลี้ยงกู
อืมเลยนานๆ แต่ว่าจะ จะยำหัวมือใดมือใดนะพระทางของให้หัวหน้าบอกแล้วอืม
น้ำเก๊กฮวยจักอัน
อืม
แก๊สช่องแก๊สเหรอ
สิ
แก๊สสองแก๊ส
สิ สิมามากวะ
เออมากินอยู่เที่ยงกูโลกบ่ต้องห่วง
อืม มันสิบอกมาบ่พี่น้อง
สิมาพี่จังเนาะพี่น้องกินน้ำเก๊กฮวยซื่อ
พี่น้องว่าร้ายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยจะน้อยสีดราม่าให้เฮา
อ่า
สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้มาใส่
ผิดพลาดประการใดก็
เมื่อแล้วครับ
กราบขอโทษขออภัยเนาะคลิป
มามาคนเมื่อวะ
โอ้ยของมันสิเมื่อเลยผู้เจ้ามันบ่เมื่อ
หน้าพบกันใหม่สบายดี